สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องใบระพันการ์เด้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดตัวกันที่ไม้ฟอกอากาศนะคะไม้ฟอกอากาศ น้องเป็นไม้ฟอกอากาศแต่เป็นไม้ด่างนะคะตัวนี้น้องมีนามว่าซานาดูแคะนะคะน้องอยู่ในกระถาง8นิ้วค่ะ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7กระถางนะคะอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ250บาทนะคะ FC สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ รวยทรัพย์สีทองค่ะ น้องอยู่ในกระถาง11นิ้วนะคะตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่450บาทนะคะ450บาท ในกระถาง11นิ้วนะคะ11นิ้ว ก็มาที่โชค9ชั้นนะคะน้องอยู่ในกระถาง11นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นออก อมม่วงนะคะอมม่วงออกสีสนิมสนิมนะคะโอ้แม่ค้าก็อธิบายสีไม่ถูกก็ FC ดูสีเองแล้วกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สีนะคะสีเขานะคะตัวนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดจาก พ่อแม่ด่างนะคะพ่อแม่ด่างนะคะ ไม้เมล็ดจากพ่อแม่ด่างนะคะ นี่อย่างตัวนี้นะคะตัวนี้น้องก็เข้าด่างมาแล้วนะคะน้องเข้าด่างมาแล้วตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ300บาทนะคะ ตัวนี้เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะน้องมีนามว่ากวกมรกตสีดำนะคะที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ก็คือน้องไม่ได้เป็นโรคหรือว่าเป็นเชื้อราอะไรนะคะก็คือเป็นคราบน้ำนะคะคราบน้ำค่ะแต่ถ้า FC ท่านใดนะคะเลี้ยงในอาคารนะคะ เวลาเรารดน้ำเราก็ไม่ต้องรดที่ใบก็ได้นะคะให้รดแต่โคนต้นนะคะ แล้วก็ใบน้องจะได้ไม่เป็นคราบแบบนี้นะคะอันนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ250บาทนะคะ FC 250 บาท แล้วก็มากันที่ไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะคะแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะตัวนี้เป็นกวกพระพรหมนะคะกวกพระพรหมประกายเพชรนะคะกวกพระพรหม ประกายเพชร FC ดูค่ะเขามีหน่อออกมาแล้วนะคะ2หน่อ สวยมากเลยนะคะสวยมากเลยตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่600บาทนะคะ600บาท FC ได้ไปถึงต้นแม่หนึ่งแล้วก็หน่ออีก2หน่อนะคะแต่ว่า อ๋อไม่ใช่ต้นแม่หนึ่งสิคะ2เลยค่ะรู้สึกว่าจะเป็น2ไหมคะ อ๋อไม่ใช่2ค่ะต้นเดียวค่ะต้นแม่1แล้วก็ลูกอีก2นะคะแล้วก็ข้างล่างอาจจะมีหน่ออีกนะคะ600บาทนะคะ FC เป็นไม้มงคลที่ค่อนข้างจะหายากอีกตัวหนึ่งนะคะ กวกพระพรหมปักกลายเพชรค่ะ ค่ะแล้วก็มากันที่ ไม้ที่อยู่ในตระกูลคล้านะคะตัวนี้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้วแต่ว่าค่อนข้างหนักนิดนึงตัวนี้น้องมีนามว่า คล้านกยูงนะคะคล้านกยูง ฟอร์มประมาณนี้นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ100บาทนะคะ100บาทคล้านกยูงค่ะ แล้วก็กาเล็กซี่นะคะกาเล็กซี่ขาวแบบนี้นะคะสีขาวๆแบบนี้นะคะอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่150บาทนะคะส่วนกาเล็กซี่ สีชมพู แบบนี้นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่130บาทนะคะ130บาท กาเล็กซี่ ตัวนี้เป็นเฟิร์นนะคะเฟิร์นเป็นเฟิร์นเป็นพืชปลูกคลุมดินได้นะคะตัวนี้น้องเป็นเฟิร์นเลื้อยนะคะเป็นตัวเลื้อยค่ะเป็นกนกนาลีเลื้อยนะคะกนกนาลีเลื้อยตัวนี้นะคะถ้าสมมุติว่าปลูกลงดินนะคะเขาก็จะเลื้อย เหมือนนึกออกไหมคะเหมือนสนามหญ้านะคะเขาจะเขียวขจีแบบปลูกหญ้าเลยค่ะตัวนี้ก็คือเฟิร์นกนกนาลีนะคะตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ100บาทนะคะกระถางละ100บาทค่ะ เฟิร์นกนกนารีนะคะกนกนารีเลื้อยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกลงดินก็เป็นพืชคลุมดินนะคะปลูกในกระถางแขวนก็เป็นไม้แขวนสวยงามนะคะ FC กนกนารีเลื้อยนะคะกระถางละ100บาทนะคะ ยมแดงนะคะยมแดงโอ้ไม่ใช่ยมแดงค่ะโพแดงแคะนะคะโพแดงแคะนะคะนี่ค่ะ โพแดงแคะอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่กระถางละ100บาทนะคะกระถางละ100บาทนะคะ โพแดงแคะนะคะ กระถางละ100บาทนะคะ เพชรสายลุงนะคะเพชรสายลุงนะคะน้องเป็นไม้จัดสวนนะคะเป็นไม้แดดนะคะ เป็นไม้แดด 100% เลยค่ะ เป็นไม้แดด 100% น้องชอบแสงนะคะชอบแสงแดดค่ะถ้าน้องได้รับแสงแดดนะคะถ้าน้องได้รับแสงแดดใบน้องจะเข้าสีชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะนี่ค่ะถ้าน้องได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะแล้วก็เหมาะสมนะคะแต่จริงๆน้องเลี้ยงแดดได้ทั้งวันเลยค่ะ เลี้ยงแดดได้ทั้งวัน แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 80 บาทนะคะ เพชรสายลุงค่ะ ค่ะแล้วก็มากันที่ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ กันนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องมีนามว่าภูงาช้างนะคะ ภูงาช้าง ภูงาช้างก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 50 บาทนะคะ ภูงาช้างค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นออมเงินนะคะ ออมเงิน ออมเงินแม่ค้าส่งอยู่ที่ 50 บาทเช่นกันค่ะ ตัวนี้ออมนาคค่ะ ออมนาคก็ 50 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นภูแอปเปิลนะคะ ภูแอปเปิล ภูแอปเปิลอยู่ในกระถาง 6 นิ้วเช่นกันนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 50 บาทค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นภูหินอ่อนนะคะ ภูหินอ่อนด่างยักษ์นะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 80 บาทนะคะ 80 บาท Super Red ค่ะ Super Red Super Red ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ 120 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นทรัพย์มงคลนะคะทรัพย์มงคลอยู่ในกระถาง 8 นิ้วเช่นกันค่ะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 120 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น10 กะรัตนะคะ 10 กะรัต 10 กะรัตตัวนี้เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ เป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง 11 นิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 250 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสิริกาญจนานะคะ สิริกาญจนา สิริกาญจนาอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 100 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ภูหัวใจแนบอุรานะคะภูหัวใจแนบอุรา แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 250 บาทนะคะภูหัวใจแนบอุรา กุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 250 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น พุทธรักษานะคะ พุทธรักษา 2 หน่อแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วค่ะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 80 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ อีกฟอร์มหนึ่งแต่ถ้าฟอร์มใหญ่ ๆ กว่านี้จะอยู่ 450 นะคะ แต่ถ้าฟอร์มนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 200 บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถาง 11 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Pepper สตรอเบอรี่นะคะ Pepper สตรอเบอรี่อันนี้น้องชอบแสงแดดเช้านะคะ ถ้าได้รับแสงแดดเช้าหรือว่าแสงแดดรำไรนะคะ สีน้องจะชมพูได้กว่านี้อีกค่ะ อันนี้ก็ดีพอดีแม่ ล็อกแม่ค้านะคะ อยู่ ไม่ค่อยมีแดดค่ะ อยู่ใต้ต้นก้ามปูค่ะ เลยไม่ค่อยมีแดด นี่ค่ะ 50 บาทนะคะ50 บาท มูลชัยนะคะ ลิ้นมังกรมูลชัย อันนี้ก็คือแม่ค้าเพิ่งแยกเขาออกจากกระถางนะคะ ฟอร์มนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 70 บาทนะคะ มีว่างอยู่ 2 กระถางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Honey Eye Green ตัวนี้นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 50 บาท แต่ขออนุญาตเปลี่ยนกระถางนะคะ เป็นกระถางพลาสติก แล้วก็ตัวนี้นะคะลิ้นมังกรเจดีหยกนะคะ 50 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็ Honey Eye Green ตัวนี้นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 100 บาทนะคะ แต่ขออนุญาตเปลี่ยนกระถางนะคะ ลิ้นมังกรน้องเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ อันนี้จะเป็นHoney Eye Glow นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 80 บาทนะคะ ตัวนี้มูลชัยตัวนี้นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 120 บาทนะคะ 120 บาท วิกตอเรียค่ะ 50 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสับปะรดสีนะคะ สับปะรดสี น้องอยู่ในกระถางดินเผาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 50 บาทนะคะ 50 บาท จะบอกว่าวิกตอเรียนะคะ พอน้องเป็นฟอร์มใหญ่แล้วน้องสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าน้องจะเป็นฟอร์มใหญ่ได้ค่ะ แล้วก็เหมือนกันนะคะ 50 บาทเหมือนกัน แล้วก็กุหลาบหินนะคะ กุหลาบหินก็ 50 บาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ต๊อกนะคะ ไก่ต๊อกด่างเหลือง 120 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ กุหลาบหินนะคะ50 บาทค่ะ 50 บาทเช่นกันนะคะ น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ นี่ก็ 50 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะม้าลายด่างขาวตัวนี้นะคะ อันนี้ฟอร์มนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 50 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้นะคะม้าลายด่างขาวนะคะม้าลายด่างขาว 120 บาทนะคะ 120 บาทค่ะ ไก่ต๊อกก็ 120 บาทเช่นกันนะคะ ลิ้นมังกรเฮอริเคนนะคะ 150 บาทนะคะ ลิ้นมังกรเฮอริเคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ แก้วค่ะ ดอกแก้วหรือว่าแก้วแคะนะคะ ต้นแก้วแคะนะคะ แก้วแคะอินโดนะคะ ดอกกำลังมาเลยค่ะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ ส่วนกุหลาบหินตัวนี้ 50 บาทนะคะ 50 บาท แล้วก็ กุหลาบหินตัวนี้นะคะ ฟอร์มนี้เลยน้องอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 100 บาทค่ะ 100 บาท แล้วก็ ตัวนี้นะคะ น้องน่าจะหนักกิ่งค่ะ กิ่งน้องน่าจะหนักนะคะ น้องเลยเอียงแบบนี้แล้วก็บวกกับเอียงหาแสงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น ชวนชมนะคะ ชวนชมด่าง ดอกสีชมพู ดอกชั้นเดียวนะคะ อันนี้น้องเหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ แม่ค้าเลยส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนเปเปอร์ตัวนี้นะคะ เปเปอร์ตัวนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น งาช้างบอนเซลนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 80 บาทค่ะ 80 บาท แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชาฮอกเกี้ยนนะคะ ชาฮอกเกี้ยนน้องเป็นไม้ดัดนะคะ อันนี้ลูกเต็มต้นเลยค่ะ ลูกน้องที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แต่พอเขาสุกแล้ว อาจจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีดอกเล็กๆ สีขาวๆแบบนี้นะคะ ดอกสีขาวๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากประหยัดนะคะ อยากประหยัดน้องอยู่ในกระถางสี่เหลี่ยมอยู่ในกระถาง4นิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 100 บาทนะคะ 100 บาทเป็นชาฮอกเกี้ยนนะคะ ชาฮอกเกี้ยนดัดนะคะ นี่ค่ะ ลูกน้องเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มีดอกออกมาสีขาวๆเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสนใจไม้ดัดตัวไหนนะคะ สอบถามแม่ค้าเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดหาให้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องขอแจ้งเปลี่ยนราคายมเงินยมทองใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนขายผิดราคาค่ะ ยมเงินยมทองนะคะ ยมเงินยมทองตัวนี้นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ กระถางละ 250 บาทนะคะ 250 บาทค่ะ ยมเงินยมทอง อันนี้นะคะจะเป็น ปลีกน้ำค้างนะคะ ปลีกน้ำค้าง ปลีกน้ำค้างจะมี2แบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใบใหญ่แล้วก็ใบแข็งนะคะ เป็นเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบใบฝอยๆนะคะ แต่แบบใบฝอยๆ แม่ค้าขายไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ใบแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 80 บาทนะคะ FC ตัวนี้น้องเลี้ยงแดดได้นะคะ น้องเลี้ยงแดดได้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลิ้นมังกรขนเม่นนะคะ โอ้ยหมาหนี หนีหนีแม่หนีแม่แม่ทำงานอยู่หนีอันนี้เป็นลิ้นมังกรขนเม่นนะคะ ลิ้นมังกรขนเม่น แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 150 บาทนะคะ 150 บาทค่ะ นี่ค่ะ ลิ้นมังกรหนามเม่นค่ะหนามเม่น นี่ค่ะ150 บาทนะคะ มี 3 กระถางแล้วก็ 4 กระถาง 5 กระถางข้างในนะคะ 150 บาทนะคะ อันนี้เป็นสีสยามนะคะ สีสยามฟอร์มต้นแม่นะคะ ฟอร์มต้นแม่ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เผอิญว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าแดดแรงนะคะ ใบจะมีปัญหานิดนึงนะคะ เนี่ยใบจะไหม้นะคะ มีอยู่ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ แดดแรงมากค่ะที่ประเทศโคราชค่ะ ก็คือต้นไม้ก็จะใบไหม้มากเลยค่ะ ตัวนี้มีนามว่าเฟิร์นสีสยามนะคะ เฟิร์นสีสยามนี่ค่ะ คล้ายๆคิงคอบบ้านะคะ แต่ว่า ความที่เขาจะเป็น ยังไงล่ะคะ วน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 รอบกระถางนะคะ แม่ค้าก็อธิบายไม่ถูกนะคะ FC แต่ว่าเขาคล้ายๆกัน แต่ว่าคิงคอบบ้าเขาจะ ใบเขาจะหยักแล้วก็ตั้งตรง แต่ว่าสีสยามใบเขาจะหยักแล้วก็วน คล้ายๆวงกลมนะคะ อันนี้นะคะคือ สีสยามที่โตแล้วนะคะ ฟอร์มโตนะคะ ฟอร์มโต ฟอร์มโตน้องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นฟอร์มเล็กนะคะ เป็นฟอร์มเล็กของเฟิร์นสีสยามนะคะ ฟอร์มเล็กของเฟิร์นสีสยาม อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่180 บาทนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มเล็กของเฟิร์นสีสยามนะคะ180 บาทค่ะ กระถาง 11 นิ้วนะคะ กระถาง 11 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นมิราเคิลนะคะ หรือว่าต้นมหัศจรรย์ค่ะ กำลังติดลูกแล้วนะคะกำลังติดลูกแล้ว ลูกเขาจะเป็นสี สุกจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เวลาเรากินของเปรี้ยวเข้าไป เวลาเรากินลูกเขาเข้าไป แล้วก็กินของเปรี้ยวตามไป ก็คือจะมีรสชาติหวานในปากเรานะคะ อันนี้จะเป็นต้นมิราเคิลหรือว่าต้นมหัศจรรย์ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ250 บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถาง 11 นิ้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นใบเงินนะคะ ใบเงิน ใบเงิน ใบเงินอยู่ในกระถาง 11 นิ้วนะคะ ความสูงของน้องก็น่าจะประมาณเมตร 20ได้ไหมคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใส่ลังได้นะคะ ถ้าประมาณเมตร20ก็น่าจะงออันนี้นิดนึง น่าจะได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ แต่อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะ ใบเงินนะคะ ใบเงิน ต้นใบเงินนะคะ กระถาง 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเฟิร์นเป็นเฟิร์นเกลียวเงินเกลียวทองนะคะ ฟอร์มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะน้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะคะขออนุญาตถอดกระถางนะคะขออนุญาตถอดกระถางห่อตุ้มรากนะคะอันนี้ก็คือแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่500ส่งฟรีนะคะอันนี้500ส่งฟรีนะคะแต่ขออนุญาตถอดกระถางนะคะขออนุญาตถอดกระถางนะคะ ถอดกระถางห่อหุ้มรากนะคะเฟิร์นเกลียวเงินเกลียวทองนะคะ หรือว่าเฟิร์น อะไรล่ะเฟิร์นขนไก่ไหมไม่แน่ใจนะคะแต่รู้ว่าแต่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเฟิร์นเกลียวเงินเกลียวทองค่ะ อันนี้จะเป็น กวักเงินเข้าบ้านนะคะกวักเงินเข้าบ้านน้องได้รับแสงแดดแล้วขอบใบน้องจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะใบน้องจะเป็นสี อมเทาๆนะคะอมเทาๆกวักเงินเข้าบ้าน อันนี้นิยมปลูกหน้าบ้านนะคะหน้าร้านอาหาร หรือว่า ร้านค้าร้านขายต่างๆนะคะน้องอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ100บาทค่ะมาค่ะแล้วก็มากันที่โชคเก้าชั้นนะคะตัวนี้ก็คือสีน้องเริ่มจะเข้าแล้วนะคะสีน้องเริ่มจะเข้าแล้วนะคะแต่เข้าแน่นอนค่ะเข้าแน่นอนเลยนี่ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่350บาทนะคะ350บาท350บาท แล้วก็ เดี๋ยวนะคะตัวนี้ก็350บาทเช่นกันนะคะ350บาท อันนี้ก็350บาทนะคะ350บาท อันนี้ก็350บาทนะคะ สีน้องเริ่มเข้าแล้วนะคะอันนี้น้องเป็นด่างกระจายนะคะน้องเป็นด่างกระจาย350บาทนะคะ นี่ก็350บาทเช่นกันค่ะ อันนี้ก็350บาทนะคะ350บาทเช่นกันนะคะน้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะน้องอยู่ในกระถาง8นิ้ว น้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ350บาทค่ะ มากันที่ไม้แดดนะคะไม้แดดไม้มงคลตัวนี้น้องมีนามว่าพญานาคราชนะคะพญานาคราชตัวนี้ก็50บาทนะคะเดี๋ยวมาดูฟอร์มที่ไม้เป็นน้องเป็นฟอร์มเลื้อยนะคะน้องจะเป็นแบบนี้นะคะน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ พญานาคราชนะคะพญานาคราช แล้วก็กุหลาบหินลายไข่นกกระทานะคะ กุหลาบหินลายไข่นกกระทา 50 บาทนะคะ ตัวนี้น้องมีนามว่า รวยเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้าน 50 บาทนะคะ 50 บาท แล้วก็ ริบบิ้นชาลีสีชมพูค่ะ ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ 150 บาทค่ะ ตัวนี้ก็ 50 บาทนะคะ 50 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ 50 บาทนะคะ อันนี้ก็ 50 บาทเช่นกันนะคะ 50 บาท กุหลาบหินช็อกโกแลตนะคะ 50 บาทค่ะ แม่ค้าตั้งชื่อเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปะการังด่างนะคะปะการังด่าง 60 บาทค่ะ ส่วนกระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่แบบนี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็น ชวนชมนะคะ ชวนชมดอกซ้อนนี่ค่ะ ฟอร์มดอกดกเต็มต้นเลยค่ะ ดูฟอร์มน้องค่ะ ฟอร์มน้องแล้วก็ดอกดกเต็มต้นเลยนี่ค่ะ น้องอยู่ในกระถางทรงกลมแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ค้ายังขายอยู่ที่ราคา 220 บาทนะคะ ราคา 220 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แล้วก็เดี๋ยว ดอกชุดนี้โรยแล้วก็ยังมีดอกใหม่ออกมานะคะ ยังมีดอกใหม่ออกมาอีก ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สำหรับสีขาวแม่ค้ายังไม่ขายนะคะ สีขาวยังไม่ขาย ถ้าสีอื่นคือขายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ 220 บาทนะคะ พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ดอกสีแบบนี้นะคะ สีแบบนี้สวยสวยมากเลยค่ะ 220 บาทนะคะ แล้วก็ ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ ในกระถาง 6 นิ้ว ในกระถาง 6 นิ้วแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทนะคะ150 บาท ส่วนในกระถาง 8 นิ้วนะคะ ในกระถาง 8 นิ้ว แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 180 บาทนะคะ มีว่างอยู่ 2 กระถางนะคะ นี่ดอกน้องนะคะ คล้ายๆ ดอกกุหลาบเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เกลียวเงินเกลียวทองนะคะ หรือว่าเกลียวสวรรค์นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 150 บาทนะคะ 150 บาท อันนี้น้องเป็นไม้แขวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ปลูกคลุมดินก็ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับFC ท่านใดนะคะ ที่สนใจไม้แขวนนะคะ ไม้แขวน ตัวนี้น้องมีนามว่าโฮย่าด่างนะคะโฮย่าด่างโฮย่าด่าง อยู่ในกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางดินเผาแบบนี้ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ 80 บาทนะคะ กระถางละ 80 บาทโฮย่าด่างค่ะ โฮย่าด่างดอกสีชมพูดอกสี น่าจะเป็นดอกกำมะหยี่ไหมคะ สีแดงกำมะหยี่ หรือไม่ก็จะเป็นสีชมพูชมพูขาวๆนะคะ แม่ค้าก็ยังไม่เคยเห็นดอกตัวด่างเลยนะคะอันนี้อยู่ที่ 80 บาทนะคะโฮย่าด่างค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ตุ๊กตาแบบนี้นะคะ ตุ๊กตาแล้วก็สับปะรดสีข้างบนนะคะ แล้วก็มีเดฟข้างล่างนะคะ เดฟข้างล่าง มีเดฟตัวธรรมดา แล้วก็เดฟด่างนะคะ อันนี้ได้ 100 บาทนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้ 100 บาทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นโฮย่าด่างข้างบนนะคะ แล้วก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเซรามิกแบบนี้นะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาท เวลาลมพัดมานะคะเขาก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ 150 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสับปะรดสีข้างบน สับปะรดสีข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนก มีปลานะคะ แล้วก็มีหอยทากนะคะ มีเจ้าหญิง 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 มีนางฟ้านะคะ แล้วก็มีเขาฤาษีค่ะ อันนี้ก็ 100 บาทนะคะ ส่วนเดฟข้างบนนะคะ เดฟข้างบน เดฟข้างบนนี้นะคะ อันนี้พวงละ70 บาทนะคะ พวงละ 70 บาทนี่ค่ะ เดฟนะคะ พวงละ 70 บาทนะคะ อันนี้คือเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เอาไปเปลี่ยนเป็นใส่กระถาง 5 นิ้วได้เลยนะคะ น้องจะโตกว่านี้นะคะ แต่อันนี้น้องถูกบังคับให้อยู่ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พวงละ100 บาทนะคะ 100 บาทเดฟนะคะ เดฟน้องอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว นี่ค่ะ อันนี้ เดฟด่างนะคะ น้องอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ค่ะสำหรับEP นี้นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีค่ะ